ปลวกเนี่ยค่ะสามารถสร้างความเสียหายบางหลังอะค่ะทิ้งไว้คิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาเยอะนะแต่ฝ้าถล่มตุ้มลงมาเลยเจอปลวกห้ามฉีดยิ่งฉีดยิ่งลามเพราะยิ่งฉีดความเสียหายมันจะกระจายมากขึ้นหัวใจของการกำจัดปลวก หนีไม่พ้นนะคะว่าการกำจัดปลวกไม่ใช่การแก้ปัญหาลูกค้าอย่างเดียว มันคืองานบริการ ก่อนที่เราจะเปิดหรือก่อตั้งบริษัท Green Home นะคะเราก็อยู่ในวงการกำจัดปลวกและแมลงอยู่แล้วก่อนหน้านี้ค่ะพี่เคยคุยกับสามีนะคะว่าเราอยากจะทำธุรกิจอย่างหนึ่งแต่ว่าเราก็คิดไปหลายๆธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านสเต็กหรือแม้กระทั่งร้านขายข้าวแกง ดังนั้นเนี่ยสามีกับคุณแม่นะคะเราก็ปรึกษากับทางบ้านด้วย ก็ให้ความเห็นว่าแล้วทำไมไม่ทำธุรกิจที่เราถนัดล่ะเราก็เลยออกมาทำบริษัทกำจัดปลวกภายใต้ชื่อบริษัท Green Home Pest Control ค่ะ
ก็คือเราก็เริ่มเปิดบริษัทของตัวเองตั้งแต่ปีไหนคะพี่จิตร
ปี 55 ค่ะปี 2555
มันถือว่าการทำธุรกิจกำจัดปลวกอะเติบโตเร็วไหมคะ
จริงๆธุรกิจกำจัดปลวกอะค่ะจากที่พี่ทำสถิติออกมานะคะในช่วงแรกๆเนี่ยการเติบโตของบริษัทสูงมากเพราะว่าเรามีลูกค้าค่อนข้างที่จะเข้ามาต่อเนื่องเพราะตอนนั้นเราเลือกทำเลที่มันติดถนน แล้วอยู่ในหมู่บ้านดังนั้นก็จะมีกลุ่มลูกค้าค่ะในบริเวณที่หมู่บ้านนั้นนะคะเข้ามาเป็นลูกค้าในปริมาณที่สูงแต่พอเราอยู่ไปได้สัก10กว่าปีเราก็ทำสถิตินะคะว่าบริษัทเราเติบโตอยู่ในกี่ที่กี่เปอร์เซ็นต์มันอยู่คร่าวๆประมาณ 10% นะคะในการเติบโตแต่ว่ามันสวนทางกับเศรษฐกิจบางธุรกิจที่มันการเติบโตมันต่ำลงแต่ธุรกิจ กำจัดปลวกและแมลงเนี่ยมันยัง ไปได้ต่อเนื่องเพราะว่าบ้านของเราที่เราอยู่อะค่ะมันมีทั้งสร้างใหม่ ก่อหมู่บ้านที่เกิดใหม่กับหมู่บ้านที่มันมีอยู่แล้วนั้นปริมาณบ้านเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วปลวกอะค่ะมันไม่หายไปจากโลกนี้ ต่อให้เราอะค่ะใช้วิธีการกำจัดแบบกำจัดให้หมดทั้งรังแต่มันก็ยังมีปลวกรังใหม่ที่สร้างรังใหม่ขึ้นมาดังนั้นมันก็เลยเป็นวงจรที่ความเสียหายของเรื่องปลวกเนี่ยมันยังมีต่อเนื่องและเจ้าของบ้านก็ยังจำเป็นที่จะต้องทำอยู่ที่พี่ดูข้อมูลนะคะในธุรกิจประเภทเดียวกันเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าล้านได้ค่ะ
อืมมูลค่าในตอน
ใช่ 3,000 ถึง 5,000 ล้านเลยประมาณนี้แต่ว่าด้วยบริษัท Green Home Pest Control นะคะยังอยู่ในเฉพาะกรุงเทพ และก็จับกลุ่มลูกค้า เฉพาะเท่านั้นก็คือเป็นลูกบ้านเจ้าของบ้านและดูแลตอนนี้เราดูแลประเภทแมลงไม่ได้แบบทุกแมลง จะเป็นความต้องการที่เจ้าของบ้านมีปัญหามากกว่ายังไม่ได้ไปรวมถึงในภาคอุตสาหกรรมดังนั้นตลาดที่ 5,000 กว่าล้านที่พี่แจ้งมันรวมไปถึงภาคอุตสาหกรรมด้วย
พี่จิตรดูแลเฉพาะบ้านเป็นหลังหรือว่ามีเป็นคอนโดเป็นอะไรอย่างงี้ไหม
เป็นบ้านอยู่อาศัยทุกประเภทนะคะแล้วก็คอนโดเนี่ยเราดูแลเหมือนกันแต่ดูแลให้เฉพาะเจ้าของห้องชุดค่ะไม่ได้ดูแลให้นิติกับนิติบุคคลของคอนโดนิติบุคคลของหมู่บ้านไอ้ตัวนี้เราไม่ได้ดูแลในรูปแบบบริษัทถ้าเป็นสำนักงานปกติเราก็ดูแลค่ะแต่ในส่วนของโรงงานตอนนี้เรายังไม่ได้ดูแล ที่พี่ดูแลมาบ้านมันปลวกมันขึ้นบ้านทุกลักษณะมันไม่ได้เกี่ยวกับลักษณะของบ้านแต่มันเกี่ยวกับสภาพใต้อาคารโครงสร้างของบ้านเป็นหลักด้วยเช่นบ้านหลังนั้นนะคะมีความชื้นสูง หรือมีน้ำขังใต้อาคาร หรือการวางท่อกำจัดปลวกมีปัญหา นะคะมันก็ทำให้ปลวกสามารถเล็ดลอดเข้าสู่ตัวบ้านได้เพราะว่าปลวกอะค่ะอย่างสมมุติว่า1หมู่บ้านเนี่ยมีปลวก1รังมันสามารถหากินหรือมีปัญหากับทุกหลังในหมู่บ้านได้เลยเพราะมันเป็นการมันเดินเป็นเส้นทางอะค่ะไปหากินยังบ้านหลังหนึ่งสมมติบ้านหลังนี้มีการป้องกันมันก็เปลี่ยนเส้นทางไปกินบ้านอีกหลังหนึ่งถ้าบ้านหลังนั้นไม่ทำการป้องกัน มันก็จะเข้าไปหาแหล่งอาหารในตัวบ้านกินนะคะในวิธีการกำจัดปลวกค่ะอย่างแรกก็คือช่างจะต้องเข้าสำรวจภายในตัวอาคารรอบอาคารเพื่อดูว่าเราจะ ใช้วิธีไหนในการกำจัดหรือว่าป้องกันนะคะซึ่งกำจัดปลวกปัจจุบันนะคะมันมีป้องกันด้วยระบบน้ำยาเคมีกับอันที่2กำจัดด้วยระบบสถานีเหยื่อดังนั้นถ้าเกิดบ้านนะคะมีปัญหาปลวกแล้วเราจะแนะนำให้ใช้เป็นระบบสถานีเหยื่อในการกำจัดเพราะมันจะได้ประสิทธิภาพในการกำจัดมากที่สุดนะคะแต่ถ้าเกิดบ้านยังไม่ได้มีปัญหาแล้วมีท่ออัดน้ำยาหรือเป็นทาวน์โฮมอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำให้ใช้เป็นระบบ อัดน้ำยาเข้าท่อหรือเจาะพื้นภายในอัดน้ำยาแต่ถ้าบ้านเดี่ยวมีพื้นที่รอบตัวอาคารเราจะใช้วิธีการฝังสถานีก็ได้ด้วยเพื่อที่บ้านบางหลังอะค่ะเขาไม่อยากใช้พวกสารเคมีก็จะมีระบบการฝังสถานีดักจับปลวกด้วยดังนั้นการสำรวจเพื่อดูความเหมาะสมของบ้านหลังนั้นแล้วเราก็จะเสนอลูกค้าว่าบ้านหลังนั้นใช้ระบบไหนได้บ้าง ขั้นตอนต่อมาพอเราเลือกวิธีแล้วอะค่ะเราก็จะเข้าไปดำเนินการจะอัดถ้าเป็นระบบน้ำยาเราก็จะอัดน้ำยาเข้าตัวท่อหรือเจาะภายในเพื่ออัดน้ำยาแต่ถ้าเป็นระบบสถานีเหยื่อค่ะเราก็จะมีการฝังรอบตัวอาคารหรือว่าติดตั้งเหยื่อตรงจุดที่ปลวกขึ้น ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็จะมีการ maintenance ต่อเนื่อง ให้ปลวกแบบ ถ้าเป็นเติมเหยื่อก็อาจจะทุก 15-20 วันแต่ถ้าเป็นระบบน้ำยาก็หลังจากนั้นทุกๆ3เดือนจนครบสัญญา1ปีค่ะถ้าพูดถึงการกำจัดนะไม่ได้ป้องกันตอนนี้ค่ะระบบสถานีเหยื่อค่ะเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะมันเป็นการให้เหยื่อล่อปลวกเนี่ยเขาจะกินวันงานเขาจะกินตัวเหยื่อเข้าไปแล้วมันนำกลับไปที่รัง ดังนั้นมันจะเอาไปขย้อนป้อนตัวนางพญาและตัวอื่นในรังที่ไม่สามารถหาอาหารได้ดังนั้น น้ำยายังไม่มีประสิทธิภาพที่จะสามารถกำจัดปลวกได้ทั้งรังนะคะน้ำยาทำหน้าที่โดยการให้มันสัมผัสตัวตัวไหนสัมผัสน้ำยาตัวนั้นจะตายหรือบางน้ำยาบางประเภทปลวกจะตายช้าลงมันก็มีโอกาสเอาน้ำยาไปสัมผัสตัวอื่นแต่มันยังไม่ได้สามารถกำจัดได้ทั้งรังจริงๆตอนนี้ถ้าตอบว่าถ้ากำจัดเนี่ยระบบเหยื่อจะดีที่สุดค่ะ
บ้านในประเทศไทยอ่ะ ทุกหลังมีโอกาส
มีหมดค่ะมีปลวกบดค่ะ เปอร์เซ็นต์ของการที่เราดูแลบ้านนะคะส่วนใหญ่จะเป็นบ้านปูน ประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็
จะคิดว่าบ้านไม้
ถูกใช่ไหมคะแต่ว่าบ้านไม้เนี่ยส่วนใหญ่คนที่จะสร้างบ้านไม้อะต้องมีเงินค่อนข้างเยอะแล้วไม้ที่เขาจะมาใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไม้สัก ซึ่งไม้สักมันมีคุณลักษณะในการไล่ปลวกแล้วก็ไล่เชื้อราอยู่แล้วไล่แมลงในตัวดังนั้นไม้สักจะมีมูลค่าที่สูงมากมันก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาปลวกแต่ว่าพอบ้านสมัยใหม่มันเป็นปูนแล้วสิ่งที่มันจะกินคือเซลลูโลสวัสดุอะไรก็แล้วแต่ในบ้านเราที่เป็นเซลลูโลสอะค่ะปลวกจะกินหมดเลยเพราะมันเป็นอาหารโดยตรงเช่นฝ้ามันก็มีเซลลูโลสเพราะมันเป็นกระดาษมีกระดาษด้านหน้าใช่ไหมคะ built-in ของเราเป็นไม้อัดมันกินเร็วอยู่แล้วค่ะไม่เหมือนไม้แท้ๆมันก็จะกินช้าหน่อยดังนั้น กรอบรูปหรือแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทุกๆอย่างมันสามารถกินเสื้อผ้าก็กินได้ สายไฟหุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินได้หมดเลยนั้นมันก็ ทุกๆหลังอะค่ะไม่ว่าจะลักษณะรูปแบบไหนบ้านมีความเสี่ยงหมดค่ะ
มันสร้างความเสียหายให้แบบบ้านแต่ละหลังคะ
ใช่ ปลวกเนี่ยค่ะสามารถ สร้างความเสียหายบางหลังอะค่ะทิ้งไว้คิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาเยอะนะแต่ฝ้าถล่มตุ้มลงมาเลย คือคิดว่ามันแค่เล็กน้อยแต่ปล่อยทิ้งไว้แต่ว่าปลวกอะค่ะมันสามารถลุกลามไปยังจุดอื่นๆในตัวบ้านแล้วก็กินให้เกิดความเสียหายแล้วบางทีเฟอร์นิเจอร์หรือว่า built-in บ้านเราเนี่ยการ built-in อะมูลค่าสูงมากนะ มันเป็นหลักแสนจนถึงหลายหลายล้านเลย ถ้าปลวกกินบางจุดแค่นิดเดียวอะค่ะมันก็ต้องมีการซ่อมแซมหลักหมื่นและอันนี้เริ่มต้นนะคะดังนั้นมูลค่าความเสียหายค่อนข้างสูงมากแล้วสายพันธุ์ที่มีปัญหาในบ้านเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายพันธุ์ Coptotermes gestroi ก็คือตัวเนี้ยก็คือประมาณเกือบ 100% ที่มีปัญหา สำหรับ ตัวบ้านและก็เศรษฐกิจของเราอะค่ะ
อย่างนี้เราดูยังไงอะว่าแบบอุ๊ยอันนี้คือปลวกกินแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยอะพี่จิต
ถ้าปลวกสังเกตได้เลยค่ะ 1 บริเวณผิวไม้อะค่ะบางทีมันจะเปลี่ยนสีจากปกติเป็นสีนี้แต่ดูสีมันแปลกๆแล้วพอบางครั้งมันก็บวมเช่นขอบบัวค่ะบวมหรือกดไปแล้วมันยุบ พอแคะออกมามีเส้นทางมีดินแล้วก็มีตัวปลวกอยู่ในนั้นเลยหรือถ้าเกิดแบบเพิ่งเริ่มขึ้นนะคะเช่นวงกบขอบบัวหรือมุม built-in นะคะเราจะเห็นคราบดิน เป็นเม็ดขึ้นมาแล้วก็เดินเป็นเส้นทาง
เราก็เห็นได้อย่างนั้นเลย
ใช่มันเห็นชัดเจนมากค่ะแต่ว่าแค่ว่าถ้ามี built-in อ่ะมันจะไปหลบซ่อนอยู่ข้างหลัง built-in แต่บ้านไหนไม่ได้มี built-in นะคะมันจะไปเล่นงานประเภทพวกวงกบประตูกับขอบบัวก่อน
ข้อแนะนำพอสมมุติเราสงสัยแล้วว่าบ้านโดนปลวกขึ้นแน่ๆอย่างเงี้ย
ข้อแนะนำ อันดับแรกที่พี่ทำคลิปตลอดก็คือห้ามฉีดยานะคะ การเจอปลวกอะค่ะหยุดการฉีดพ่นเลยเพราะยิ่งฉีดยิ่งลามเป็นคำสั้นๆที่ท่องจำง่ายๆเลยค่ะเจอปลวกห้ามฉีดยิ่งฉีดยิ่งลามเพราะยิ่งฉีดความเสียหายมันจะกระจายมากขึ้นถ้าเรามีบริษัทที่ดูแลอยู่แล้วเรียกให้เขามาจัดการแต่ถ้าเราไม่มีก็ search หาบริษัทที่เรา เชื่อถือหรือว่าอาจจะได้คำแนะนำจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เข้ามาจัดการไม่ว่าจะเป็นติดเหยื่อหรืออัดน้ำยาป้องกันใต้อาคารก็สามารถทำได้หมดแล้วแต่ว่างบประมาณของเราอยู่ที่เท่าไหร่ จริงๆอะค่ะในส่วนของระบบที่มันรักโลกตอนนี้ค่ะเช่นระบบเหยื่อนี่ก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะแต่ในตัวเหยื่อมันมีสารยับยั้งการลอกคราบของปลวกผสมเข้าไปในเซลลูโลสคือตัวเหยื่อดังนั้นสมมติว่าเหยื่อ 1,000 กรัมอะค่ะมันจะมีไอ้ตัวสารยับยั้งลอกคราบของปลวกผสมไปแค่1กรัม ซึ่งมันมีผลกับการลอกคราบ มันก็จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัยอยู่แล้วแล้วสถานีที่ฝังอะค่ะมันเป็นสถานกลวยสถานีดักจับดังนั้นมันไม่มีสารเคมีอยู่ในกลวยสถานีที่ฝังรอบตัวอาคารไอ้ระบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่อนข้างสูงแต่เราก็ต้องมาตีโจทย์ว่าไอ้สถานีนี้ที่เราจะทำเนี่ยค่ะมันยังเป็นพลาสติก เราจะทำยังไงให้ใช้สถานีจากวัสดุอื่นๆได้อันนี้ทาง Green Home ก็กำลังพัฒนาอยู่ค่ะแล้วในส่วนที่2คือเป็นเรื่องของระบบน้ำยาปัจจุบันน้ำยามีหลากหลายกลุ่มสารดังนั้นแต่ละกลุ่มสารมันจะวัดค่าด้วย LD50 ก็คือค่าความอันตรายของน้ำยานะคะยิ่งค่า LD สูงน้ำยามันก็จะ อันตรายน้อยลงดังนั้น ตอนปัจจุบันนี้มันมีน้ำยาที่มีค่า LD50 สูงมากๆอยู่เทียบเท่ากับระบบเหยื่อเลย แต่ มัน ยังมีราคาค่อนข้างสูงอยู่นะคะลิตรหนึ่งเนี่ยเกือบหมื่น ดังนั้นลูกค้าเนี่ยยังไม่สามารถที่จะมีกำลังในการที่จะมาจ่ายเพราะว่า1สมมติน้ำยา1ขวดอะค่ะอาจจะใช้ได้แค่พื้นที่ปริมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดลูกค้าบ้านพื้นที่ใหญ่ๆแล้วต้องใช้ปริมาณน้ำยาหลายๆขวดเอาแค่น้ำยาเนี่ยมันก็ ต้นทุนก็ค่อนข้างสูงแล้วแล้วบวกกับบริการที่เราต้องดูแลรายปีตัวนี้ยังไม่เหมาะกับ ราคาที่เราจะโค้ดในประเทศไทยอะค่ะว่าราคามันจะอยู่ประมาณนี้ลูกค้าจะรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ มีการ ทดสอบแล้วก็มีการทดลองกันอยู่ค่ะว่าเราจะทำยังไงให้ต้นทุนในส่วนของน้ำยาประเภทนี้ มันลดลงแล้วยังคงประสิทธิภาพได้เพราะน้ำยาประเภทนี้ค่ะมันช่วยในส่วนของ ไม่มีเขาเรียกว่าปลอดภัยกับผึ้งด้วย ไม่มีผลกับผึ้งแล้วก็บ้านที่เลี้ยงปลาค่ะก็ไม่มีผลกับปลาดังนั้นเวลาเราไปฉีดยากำจัดแมลงอะค่ะหรือฉีดปลวกเนี่ย ถ้าบ้านไหนมีบ่อปลาเนี่ยเราต้องพักบริเวณนั้นเลยเพราะเมื่อไหร่ที่ละอองปลิวไปเนี่ยอาจจะมีผลกับบ่อปลาซึ่งถ้าน้ำยามีการพัฒนาหรือในอนาคตน้ำยาต้นทุนที่ถูกลงแล้วคนไทยสามารถใช้ได้อะค่ะเราก็อาจจะได้ใช้กัน
การแข่งขันในธุรกิจกำจัดปลวกค่ะมีมากน้อยแค่ไหนในประเทศไทย
สูงมากต้องใส่มากมาก <laughs> เพราะว่ามาจากที่เรา บิดในส่วนของการโฆษณาคำว่ากำจัดปลวกอยู่ใน บิดที่ราคาสูงมากนะ แต่อาจจะลองกับอสังหานะคะอสังหาเนี่ยคืออันดับต้นๆอยู่แล้วกำจัดปลวกก็สูงมากบางทีต่อบิดต่อครั้งที่ลูกค้ากดเข้ามาอาจจะอยู่หลักประมาณ100กว่าบาทจนถึง200-300ก็เป็นได้ต่อการกด1ครั้งค่ะ
อย่างนี้มันแปลว่า ตลาดการกำจัดปลวกโตไปพร้อมๆกับอสังหาไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าอสังหาโตขึ้น หรือไม่โตยังอยู่คงที่แต่คนยังจำเป็นที่ต้องกำจัดปลวก แต่ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าการแข่งขันมันค่อนข้างสูงมากเพราะว่า คนบางทีคิดว่ามันทำง่าย ออกมาเปิด เสร็จปุ๊บ มันก็อยู่ได้ไม่นานก็ต้องปิดไปแล้วมันก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆอะค่ะคนที่อยู่ได้อะค่ะมันก็ต้องอยู่ระยะยาวแล้วก็ต้องวัดด้วยการบริการหลังการขายเป็นหลักลูกค้าส่วนใหญ่อะค่ะที่เราเน้นเนี่ยคือกลุ่มมีกำลังซื้อใช่ไหมคะเขาไม่ได้เน้นที่ราคาถูกอย่างเดียวค่ะ เขาเน้นที่ว่า เราอะสามารถตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการได้ไหม เขามีปัญหาเราสามารถวิ่งไปหาเขาไปแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมหรือเขามีปัญหากังวลแบบนี้เราสามารถอธิบายคลายความกังวลของเขาได้ไหมหรือในตัวบ้านเขามีสิ่งไหนที่จะต้อง ซ่อมแซมหรือดูแลเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้ปลวกค่ะลุกลามเข้าสู่ตัวบ้านได้ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยค่ะ บางบริษัทอาจจะแค่ทำแล้วขอด้วยราคาต่ำๆบริการลูกค้าแต่พอมีปัญหาคือเรียกไม่ได้นะคะซึ่ง Green Home เจอเยอะมากที่โทรเข้ามาแล้วแบบ ทำไมแพงกว่าที่อื่นเยอะมากเราก็เคยสอบถามนะคะว่าทำอยู่ที่เท่าไหร่คะแล้วถ้าราคาดีขนาดนี้ทำไมถึงไม่ทำต่อในที่เดิมเขาบอกก็เนี่ยมีปัญหาก็ไม่มา เรียกก็ไม่เห็นมาเลยที่บอกว่าอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในเหตุผลที่ราคาค่ะมันจะแตกต่างกันซึ่ง ไอ้ต้นทุนที่มันแฝงหลังจากที่เราทำครั้งแรกมันก็มีอีกมากมายดังนั้นการที่ทำปลวกราคาถูกมันก็ต้องเสี่ยงค่ะกับการที่เราอาจจะถูกทอดทิ้งสัญญา ความยากง่ายอันดับแรกเลยอะค่ะก็คือการหาลูกค้าเข้ามาเนาะเพราะว่าเราหลีกหนีไม่ได้ว่าปัจจุบันนะคะการทำการตลาดอะมันจะไปเน้นการตลาดออนไลน์ซะส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ได้ เหมือนเมื่อก่อนที่หน้าร้านต้องอยู่ริมถนน ส่วนใหญ่จะ search หาอะไรปัจจุบันนะคะพฤติกรรมผู้บริโภคเริ่มเปลี่ยนต้อง search ผ่านออนไลน์แล้วก็ดูผ่านเว็บไซต์ดูผ่านเพจความน่าเชื่อถืออะไรพวกนี้ค่ะดังนั้นอันเนี้ยเวลาเราอะค่ะจะดึง lead ลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเราจริงๆอะค่ะอันเนี้ยก็คือเป็นความยากอย่างหนึ่งที่บางทีอะค่ะ การปรับเปลี่ยนของการแสดงผลของแต่ละประเภทของเช่น Google AdWords หรือจะเป็น Facebook อะไรพวกนี้ค่ะ ใช่มันเปลี่ยนแบบจนบางทีเราเคยทำแบบนี้ได้ดีแต่พอมันเปลี่ยนปุ๊บอะลูกค้าใหม่ๆอะค่ะมันก็เริ่มน้อยลง อันที่สองค่ะตัวที่ยากกว่าการที่จะดึงลูกค้ามาก็คือการรักษาลูกค้าเก่า เพราะว่าบริษัทกำจัดปลวกอะค่ะอยู่ได้ด้วยลูกค้าที่มีการต่อสัญญา ดังนั้นเราจะออกแบบบริการหรือประสบการณ์ให้กับลูกค้าที่ทำบริการกับเราให้อยู่กับเราต่อเนื่องได้อย่างไร เพราะว่าต่อให้เราอยู่กันประมาณ1ปีขั้นต่ำใช่ไหมคะ1ปีเนี้ยพอเราบริการไปได้สัก8เดือนดีหมดทั้ง8เดือนมีอยู่เดือนนึงอะค่ะลูกค้าเริ่มไม่พอใจเขาสามารถเปลี่ยนได้ทันทีเลยค่ะ เปลี่ยนไปหาเจ้าอื่นได้ทันทีเลยทั้งที่เราทำดีมาตลอดดังนั้นการรักษาลูกค้าเก่าอะค่ะอันนั้นก็เป็นโจทย์ที่ Green Home พยายามทำอยู่ว่าเราจะสร้างประสบการณ์อะไรที่ทำให้ลูกค้าประทับใจและอยู่กับเราได้ต่อเนื่องพี่ก็ทำสถิตินะคะว่า ใน 2 ปีอะค่ะลูกค้ากลับมาใช้บริการกับเราอะกี่เปอร์เซ็นต์ของ Green Home ลูกค้ากับลูกค้าต่อสัญญาค่ะกลับมาใช้บริการเราประมาณ 70% ซึ่งเราก็ยังโอเคเพราะว่าบริษัทกำจัดปลวกมันค่อนข้างเยอะมากแล้วก็มาตรฐานการบริการนะคะลูกค้าจะไม่รู้ว่ากำจัดปลวกเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะ
บริษัทที่ได้มาตรฐานต้องมีอะไรบ้างเช่นหลักๆเลยค่ะ1ต้องมีใบอนุญาตครอบครองวัตถุอันตราย
อืมค่ะ
ตัวเนี้ยบางบริษัทก็ไม่มี
ค่ะ
บริษัทบางทีช่างอาจจะออกไปเปิดเองแล้วก็ไปบริการลูกค้าโดยให้ราคาต่ำๆแต่ว่ามาตรฐานการควบคุมน้ำยาหรือใบอนุญาตตัวนี้ไม่มี
ค่ะ
นะคะ2คือการควบคุมปริมาณน้ำยาที่ใช้ซึ่งทาง Green Home อะค่ะจะใช้มาตรฐานการใช้น้ำยาตามหลักสากลเลยคือ1ตารางเมตรต่อน้ำยา5ลิตรหัวใจของการกำจัดปลวกหนีไม่พ้นนะคะว่าการกำจัดปลวกไม่ใช่การแก้ปัญหาลูกค้าอย่างเดียวมันคืองานบริการ ดังนั้นสิ่งที่พี่ยึดถือก็คือเราต้องเทรนช่างอะค่ะเรามองว่าช่างคือสินค้าของเราด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่วัด น้ำยาดีวัสดุดีพรีเมียมแล้วแต่ช่างเราบริการแย่ลูกค้าก็ไม่ทำกับเรานะดังนั้นในส่วนทุกๆส่วนนะคะเราออกแบบงานบริการไม่ว่าจะเป็นเราเลือกและว่าผลิตภัณฑ์เราเลือกที่ดีให้กับลูกค้าและในส่วนที่2คือในส่วนของบริการหลังการขายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายธุรการเขาก็จะต้องมีการติดตามแล้วก็คุยกับลูกค้าจำลูกค้าให้ได้ส่วนสุดท้ายก็คือช่างนี่แหละคือสินค้าของเราเราจะต้องเทรนให้ช่างค่ะสามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้สามารถแก้ปัญหาและเข้าใจหน้างานลูกค้าได้มองปัญหาลูกค้าหน้างานให้ออกดังนั้นพอลูกค้าเจอช่างเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่เราก็ต้องพลิกว่าแต่งกายก็ต้องตามระเบียบรถก็ต้องเป็นสติกเกอร์ที่สกรีนชื่อบริษัทเข้าไป มีป้ายของคอให้เห็นชัดเจนเข้าไปจะต้องทำยังไง1 2 3 4เราออกแบบบริการให้กับ Green Home เมื่อลูกค้า ใช้บริการแล้วเขามองว่าอันนี้ไม่ใช่กำจัดปลวกนะนี่คือผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาดูแลเขาดังนั้นอันนี้ค่ะคือความยากง่ายเพราะการที่เราจะไปควบคุมช่าง ให้ทำตาม step เรา1 2 3 4มันไม่ได้ง่าย เพราะแต่ละทีมอะค่ะมันก็จะมีอีโก้ของตัวเองหรือแม้กระทั่งมาจากที่อื่นเคยทำแบบนี้ทำไมที่นี่ต้องทำแบบนี้ไม่เวลาประชุมรวมเราจะบอกว่า เข้าไปเราจะต้องทำยังไงบริษัทเราต้องทำแบบนี้ต้องอธิบายแบบนี้แบบนี้ดังนั้นมันเหมือน DNA ของ Green Home อะค่ะ